สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็คือแบบว่าจะมาแกะชุดนางเงือกกันเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ไปแกะที่บ้านกันดีกว่านะ เรารู้แล้วว่ามันมีอยู่สองสีแล้วชอบสีเขียวกับสีม่วง สวยนะ ไม่ได้ชอบสีม่วง สีเขียวก็จะเป็นของเด็ก สีม่วงก็จะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ สวยนะน้องสวยดี เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาเอาเอาไปแขวนที่เราแขวนผ้ากันที่บ้านนะคะ โอเคคะ นี่มีเมืองใหม่มาด้วยจ้า บ้านบ้าน นี่นะ บึ๊บ กดไปเลย มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ คนไม่อยู่บ้านกันเลยฮะ <laughs> คนเขาไม่อยู่บ้าน กันนะคะ คนนี้ไม่ใช่แม่นะ คนในบ้าน เหมือนกันนะคะ ตัวละครใหม่มาปุ๊บเลย ตัวละครใหม่มาปั๊บเลย เวลามีบ้านอะไรใหม่เนี่ย มีร้านขายของ กระเป๋านี้ก็จะเป็นของคนนี้ อะไรอะไรก็เป็นของคนนี้หมดอะของสวยๆก็จะเป็นของคนนี้ ของสวยๆเป็นของคนนี้หมดอะที่เราหมุนหมุนอยู่อะ กระเป๋านี่เสียงดีมาก เสียงดีเสียงดี ดีเด้อเลยนะ <laughs> แม้กระเป๋าก็เสียงดีชะมัด แม้กระเป๋าก็ยังเสียงดีดีเลย <laughs> เนี่ยจะใส่ยังชุดนางเงือกกันนะคะ ไม่ใช่นี่มันเด็ก ไม่ใช่เด็ก ทำไมมันใส่ไม่ได้อะคะทุกคน คนไม่เข้าใจทำไมมันใส่ไม่ได้ ตอนนี้ยังใส่ได้เลย ทำไมไม่เข้าใจอีกแล้ว แขวนยังไงอะคะทุกคน ใส่ไม่ได้ต้องตั้งนะคะ ชุดนางเงือกจะต้องไว้ด้านล่างดีไหม เออชุดนางเงือกนะคะเราก็จะเอาใส่ไว้ในกระเป๋านี้กระป๋องนี้ในกระปุกนี้กันนะคะ นึกว่าจะมีไข่มุกอะนึกว่าจะมีไข่มุกแถมมาด้วยก็ยังไม่เคยได้ เคยได้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นนะ มันคือแบบว่าเราลบเก็บตะกร้าไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็นะคะจะมาคือแบบว่าจะมาดำทำดับเตียงใหม่ ดับเตียงใหม่กันนะคะ เตียงนี้เราจะไว้ไหนกันดีทุกคนช่วยคิดหน่อยนะคะ ว่าเตียงนี้เราจะไว้ไหนกัน เราหมุนไม่ได้ เราจะไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้อะค่ะ ทุกคนเตียงนี้เราจะ
อู้ลอยโอ้
ไว้ตรงไหนกันดี ถ้าตรงนี้นะคะ ได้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 หรือ ได้แต่ว่าถังขยะเราต้องเอาออกก่อนนะคน ถังขยะทำไมเอาออกไม่ได้ อ๋อถังขยะมันอยู่ในหมวดหมวดนี้หรือเปล่า
ต้องดีต้องรีบแบบนี้ แล้วกูเตรียมอีกครับ เฮ้ยเกือบฝ่ายก็
นี่ค่ะ เก็บถังขยะไว้นะ อันนี้ก็คือ <coughs> โอ้ยอัดชิวอัดชัดชิวเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
อุ้ย แต่ว่ารูปบางบายมือ เอ็กซ์ไอเอ็กซ์ไอ
ลืมตลอดเลยอะค่ะทุกคน ทุกคนเราจะใส่ชุดไหนแล้วนะ
เอ็กซ์ไอเราวิ่ง
ใส่ชุดไหนกันจ้า ตอนนี้นะคะ ก็คือจะไอ้นอนแบบนอนดูอะค่ะแบบ
นอนนะไม่ยิง โอ้ย
นอนดูโทรทัศน์นะคะทุกคนตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะนอนดูโทรทัศน์นะ นอนดูโทรทัศน์ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
ได
จะ
้ โอ้
เราเพิ่ม ราว ราวตักผ้าราวแขวนผ้ามานะคะ ข้างบนนี้ก็ยังตั้งของได้นะ ตั้งเป็นไอ้พวกนี้ดีกว่า พวกตุ๊กตงตุ๊กตาตุ๊กตาอะไรเนี่ย ตั้งกันเลยนะ นี่นะ เราก็จะ เอิ่มทุกคน เราก็จะเป็น อันนี้นะ
ที่นี่ตกยิงดาว
แต่วันนี้มาตั้งไว้ตรงนี้อะ ก็จะเอาไฟตรงนี้มาตั้งไว้ตรงนี้เลยนะ เราก็ เป็นมุมไหนนะ
เอาแล้วว่า
นี่ก็จะเป็นปืนห้องน้ำนะคะทุกคน จะเป็นปืนห้องน้ำ บ้านไว้นอน บ้านที่ไว้นอนนะ นี่นะคะทุกคนนะคะทุก นะคะสุกสุก ไม่มีเสื้อด้วยนะ เหมือนว่าจะเป็นเสื้อของคนมุคนนี้อะค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ คือเสื้อของคนนี้นั่นเอง ไม่ใช่เสื้อของคนนี้นะ เสื้อของคนนี้ค่ะ คนนี้เลย เสื้อของคนที่ใส่หมวกอันเนี้ย นี่ เสื้อของคนนี้นะคะ ถอดเก็บจ้าลูกจ้า เก็บด้านบนก่อนนะจ๊ะซึ่ง เปลี่ยนใหม่กันก่อนนะคะ การอนนะคะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่กันกรอนนะคะ กันกรอนนะคะ อร่อยอะโค ทุกคนมันคืออะไรอะ คืออีหยังอะ มันคืออีหยังอะ เราคือยังไม่ ไม่เคยเลย มันคืออีหยัง ช่วยตอบทีไอ้สีเขียว ไอ้ที่เราห้อยเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน สีน้ำเงินฟ้าฟ้า สีชมพู มันคืออีหยัง สีเหลืองด้วย อีหยังวะ อีหยังวะ เฮาบ่รู้เลย ทุกคนถ้าใคร รู้นะ สำหรับพี่วาวานะคะ พี่วาวาเขาก็จะเล่นเกมตกแต่งเหมือนกัน พี่วาวา พี่วาวาช่องเกมซากุระโรบอกอะ ช่วยบอกมาหน่อยนะ ว่านี่มันคือเกมอีหยังคะ ไม่เข้าใจ เอ้ยไม่ใช่ เนี่ย คือสำหรับ ช่วยพี่วาวาที่เล่นเกมซากุระ โรบอกอะค่ะ มีรูปหัวใจอะ ช่วยตอบทีค่ะ ว่าไอสี สี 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 เขียวอันเนี้ย เขียวอันเนี้ย แล้วก็สีเหลือง สีฟ้าน้ำเงินเนี่ย ก็สีชมพูนี่มันคืออีหยังคะ ช่วยตอบทีนะคะ คืออีหยังก็เราก็เหมือนว่าจะเตรียมบ้านกันเลอะเละเทอะเลอะไปแล้วนะคะ เทเลเลเทเลเละทาลาเลเทอะเทอะแล้วนะคะ เละเลอะเทอะไปหมดแล้วนะคะทุกคน มงกุฎของพี่นะคะ เก็บไปก่อนนะคะพี่กะ ห่วงแต่มงกุฎจริงๆนะคะพี่กะ ห่วงมงกุฎจริงๆนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ พี่วาวายช่วยตอบหน่อยนะ